ก็อย่าไปแถบนู้นสิ ขี่แถบนี้ Bill Bill keep left.
บิว
มาทางนี้แบม เห็นไหมรถมาข้างหน้า สวนไปได้ยังไง หนูต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วเนี่ย บิดเลย บิดถอยหลัง บิดถอยหลัง แบมบิดเกียร์ถอยหลัง ปั่นไปแล้วบิดถอยหลัง ค่อยๆบิดทีละอัน ปั่นไปอีกแล้วก็บิดถอยหลัง บิดค้างไว้ พอแล้วไม่ต้องบิดบ่อย เดี๋ยวไว้เวลาขึ้นเนินน่ะหนูขึ้นไม่ไหวหนูค่อยบิดบิดเน้นนั่น บิดไปข้างหน้านะ
ย่าบอกให้อยู่เบอร์3ได้ไหม
บางโคนเดี๋ยวก็ต้องเซตใหม่แล้วนั่นน่ะ มันหลวมแล้วมันเบี้ยวแล้ว ให้มันดึงออกมาข้างหลังอีกหน่อย เมื่อวานมันถึงกระเด็นใส่หลังหนูเต็มหมดอ่ะ So Thai people, they build the house, make roof first. It's very nice place นะ Now we enter to the nature of the public park.
So we go one round. ไปรอบนึงลูกวนรอบนึง
พี่เบนวนรอบหนึ่ง
One round, Bill. ไปไปห้ามพักเร็วๆอย่าโอ้อย่าโอ้ <laughs>